เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะพอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จแล้วก็ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในแล้วก็ภายนอกไปพร้อมๆกันค่ะนะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันก็ได้นำหนังสือในเรื่องของอิคิไกค่ะซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย มาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะซึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือ Hector Garcia แล้วก็ Francesc Miralles ค่ะ ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยนะคะก็ ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ เป็นชาวสเปนค่ะทั้งคู่เป็นชาวสเปนนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ญี่ปุ่นนานกว่า10ปีค่ะสำหรับ Hector Garcia นะคะจนได้เป็นพลเมืองของประเทศญี่ปุ่นนะคะก่อนย้ายมาที่เนี่ยค่ะเขาเคยเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ค่ะแล้วก็ เขาอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะตอนนั้นที่เขาทำงานนะคะผลงานหนึ่งของเขาก็คือคิดค้นโปรแกรมวิเคราะห์แล้วก็จดจำเสียงพูดของคนค่ะ นอกจากนี้เขายังคิดค้นเทคโนโลยีให้แก่บริษัทสตาร์ทอัพด้าน IT ที่ต้องการเข้าไปทำธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นนะคะปัจจุบัน Hector Garcia เป็นผู้เขียนบล็อกชื่อดังนะคะ แล้วก็เป็นผู้เขียน A Geek in Japan หนังสือขายดีติดอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วส่วน Francesc Miralles เนี่ยก็เป็นนักเขียนมือรางวัลผู้มีผลงานหนังสือแนวพัฒนาตนเองนะคะรวมทั้งแนวการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็มีผลงานหลายเล่มที่ติดอันดับหนังสือขายดีค่ะ บ้านเกิดของ Francesc Miralles เนี่ยอยู่ที่บาร์เซโลนานะคะ สเปนค่ะนะเขาเป็นคนที่ศึกษาด้านวารสารศาสตร์วรรณคดีอังกฤษแล้วก็ภาษาและเยอรมันค่ะนอกจากนี้ยังทำงานเป็นบรรณาธิการนักแปลผู้เรียบเรียงเนื้อหาแล้วก็นักดนตรีนะคะ หนังสือนวนิยายของเขาเรื่อง Love in Lowercase ของเขาได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากถึง20ภาษานะคะอันนี้ก็เป็นเครดิตที่เรามอบให้ผู้เขียนนะคะสำหรับอิคิไกเนี่ยค่ะ ในหน้าปกเขาก็จะเขียนไว้ว่ากินน้อยออกกำลังกายบ้างทำสิ่งที่ชอบไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ซึ่งเป็นคำนิยามของคำว่าอิคิไกเลยค่ะ ซึ่งอิคิไกเนี่ยก็คือเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของคนเราค่ะเป็นสิ่งผลักดันให้คุณอยากตื่นนอนมาทุกเช้าแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มีความหมายชาวญี่ปุ่นนะคะเชื่อว่าทุกคนล้วนมีอิคิไกของตัวเองนอกจากนี้คนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะที่บรรดาชาวบ้านเนี่ยมีอายุยืนยาวมากที่สุดในโลกยังบอกอีกว่า การค้นพบอิคิไกของตัวเองก็คือหัวใจสำคัญค่ะที่ช่วยให้มีชีวิตยืนยาวขึ้นแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ อิคิไกเนี่ยยังเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นนะคะ มากมายยังคงทำงานต่อไปแม้อยู่ในวัยเกษียณแล้วก็ผู้คนเหล่านี้ได้ค้นพบเป้าหมายที่แท้จริง ในชีวิตของตัวเองและแม้จะยังคงทำงานมากมายแต่ว่าพวกเขาก็ยังคงมีความสุขค่ะ ผู้เขียนนะคะในหนังสือเล่มนี้ค่ะก็ยังศึกษาวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นที่อายุยืนมากๆเพื่อค้นหาว่าบุคคลเหล่านี้รับประทานอะไรทำงานอย่างไรออกกำลังกายแบบไหนแล้วก็อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นอย่างไร ที่สำคัญก็คือคนอายุยืนเหล่านี้ ค้นพบอิคิไกของตัวเองได้อย่างไรค่ะ ค่ะงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะคุณผู้ฟังนะคะผู้เขียนบอกว่าอิคิไกในความหมายก็คือความสุขอันเกิดจากการมีอะไรให้ทำตลอดเวลาค่ะ แล้วก็เขาพูดถึงพื้นที่สีฟ้าในโลกนี้ก็คือคนที่มีอายุยืนที่สุดในโลกนี้ค่ะได้แบ่งโซนเป็นพื้นที่สีฟ้าค่ะ ซึ่งมีอยู่ใน5ส่วนนะคะอันดับที่1ก็คือโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นที่ผู้เขียนได้เข้าไปนะคะแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็มาเขียนหนังสือเล่มนี้นั่นเองค่ะ อันที่2ก็คือซาร์ดิเนียค่ะที่ประเทศอิตาลีแล้วพบว่าในประเทศนี้นะคะคนจะดื่มไวน์ทุกวันค่ะวันละ1ถึง2แก้วซึ่งก็มีผลงานการวิจัยว่าไวน์เนี่ยช่วยให้อายุยืนได้ด้วยค่ะ แล้วก็ ในประเทศที่3ก็คือ โลมาลินดาค่ะแคลิฟอร์เนียนะคะสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศที่4ก็คือในแหลมนิโคยาค่ะคอสตาริกาแล้วก็ในส่วนที่5ก็คืออยู่ที่ประเทศกรีซค่ะก็คืออิคาเรียนะคะ ซึ่งเคล็ดลับที่เขาสรุปมานะคะสำหรับการที่ทำให้คนเหล่านี้มีอายุยืนก็คือว่าให้กินแค่ 80% ค่ะแล้วก็หยุดรับประทานเมื่อรู้สึกอิ่มค่ะนอกจากนี้ก็คือการมีสายใยชีวิตที่ยืนยาวค่ะแล้วก็การนอนหลับเป็นเครื่องมือที่ชะลอความชรารวมทั้ง ทัศนคติที่ต้านความชราด้วยค่ะก็คือมองโลกในแง่บวกแล้วก็รู้จักอารมณ์ที่เกิดขึ้นค่ะอันนี้นะคะในส่วนของ การตามหาความหมายของชีวิตในคำว่าอิคิไกนะคะ ในงานวิจัยของฟรังเคิลค่ะเขาบอกว่า 80% เนี่ยยอมรับว่ามนุษย์จำเป็นต้องมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ค่ะแล้วก็ 60% เนี่ยยอมรับว่าตัวเองพร้อมที่จะตายเพื่อใครบางคน หรือเพื่ออะไรบางอย่างในชีวิตค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ศิลปะแห่งการชราภาพอย่างอ่อนเยาว์อยู่เสมอหรือคำว่าอิคิไกเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าการมีสมาธิกับทุกสิ่งเนี่ยค่ะมันจะช่วยทำให้เราอายุยืนค่ะแล้วในเงื่อนไขของการ มีสมาธิเนี่ยนะคะ ก็คือว่าต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ค่ะนะคะ แล้วก็ รู้ว่าเรื่องนั้นทำอย่างไร แล้วรู้ว่ากำลังทำได้ดีเพียงใด รู้ว่าจะมุ่งไปทางไหนนะคะ แล้วก็มีความท้าทายในการ ทำให้เราเนี่ยเอาชนะค่ะ แล้วก็มีทักษะที่จำเป็นในการทำงานนั้น แล้วก็ไร้สิ่งที่ชวนให้ไขว้เขวค่ะ อันนี้คือเขาพูดถึง การมีสมาธิค่ะ ซึ่งจะส่งผลทำให้เราทำสิ่งต่างๆด้วยความสุขค่ะ อันนี้เป็น ของผลงานการวิจัยของคุณโอเว่นซัฟเฟอร์แห่งมหาวิทยาลัยเดอโปนนะคะ ที่ผู้เขียนเขาได้ยกมาค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ เขาได้พูดว่าการมีสมาธิกับทุกสิ่งที่ทำนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสุข แล้วก็ มีเทคนิคค่ะ ที่ทำให้เราเข้าสู่สภาวะที่มีสมาธิได้ก็คือมี3เทคนิคก็คือนะคะ ข้อแรกก็คือเรื่องงานที่ท้าทายค่ะ ซึ่งต้องยากพอควรแต่ว่าไม่ยากเกินไปนะคะ ข้อที่2ก็คือมีเป้าหมายที่แน่ชัดแล้วก็ชัดเจนค่ะ ข้อที่3ก็คือให้มีสมาธิอยู่ที่กิจกรรมเดียวค่ะ ซึ่ง ในการมีสมาธิอยู่ที่กิจกรรมเดียวเนี่ย เราก็ควรที่จะเรียกว่ามีเครื่องมือในการช่วยนะคะ ที่ทำให้เรามีสมาธิด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ในตอนนี้นะคะดิฉันอยากจะนำในเรื่องของการใช้ Pomodoro เทคนิคค่ะ ก็คือการทำงานแบบ ทำ 25 พัก 5 นาทีในแต่ละรอบอะค่ะ หรือว่าทำ 50 พัก 10 ก็ได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ค่ะมันจะทำให้เราจดจ่อ ซึ่งเวลาเรามีสมาธิอยู่ที่กิจกรรมเดียวเนี่ย เราจะสามารถทำได้ยาวนานค่ะ นะคะ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เขาจะมีบทสัมภาษณ์ของ ผู้ที่มีอายุยืนนะคะ ที่สุดในโลกตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะคะ ซึ่งคุยกับผู้สูงอายุ100คนนะคะ เกี่ยวกับปรัชญาชีวิตหรืออิคิไกค่ะ ซึ่งเขาสรุปออกมาว่านะคะ การที่ ทำให้เขาเหล่านั้นอายุยืนนะคะ สิ่งแรกก็คือ อย่ากังวลค่ะนะคะ เคล็ดลับการอายุยืนก็คืออย่ากังวล ทำใจให้สดชื่นแล้วก็ไม่ปล่อยใจให้แก่ค่ะ เปิดใจรับผู้อื่นด้วยรอยยิ้มสดใสบนใบหน้า หากคุณยิ้มแล้วก็เปิดใจค่ะ หลานๆแล้วก็ทุกคนอยากจะพบคุณนะคะ ซึ่ง ในหนังสือนี้นะคะ เขาก็ไปสัมภาษณ์หลายๆคนนะคะ แล้วเขาก็สรุปออกมานะคะว่าการที่ไม่ให้เรากังวลเนี่ย จริงๆแล้วในโอกินาวะเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยไม่มีใครไม่ถูกกับใครนะคะ พวกเราพยายามไม่ก่อปัญหา พวกเราอยู่ด้วยกันมีความสุขด้วยกันก็แค่นั้นเองค่ะนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับข้อแรกก็คืออย่ากังวลนะคะ ข้อที่2การมีกิจวัตรประจำวันที่ดีค่ะ มีท่านหนึ่งได้พูดบอกว่าความตื่นเต้นของฉันในเช้าแต่ละวันก็คือการตื่นนอนตอน 6 โมงแล้วก็เปิดผ้าม่านไปเห็นสวนด้านข้าง ซึ่งฉันเอาไว้ปลูกผัก ฉันออกไปที่สวนทันทีเพื่อดูมะเขือเทศส้ม ฉันชอบมองสิ่งเหล่านี้มันทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย พอใช้เวลากับสวนสัก1ชั่วโมง ฉันก็จะกลับเข้าบ้านมาเตรียมอาหารเช้าค่ะ แล้วก็บางคนก็พูดว่าฉันปลูกผักไว้ทำอาหารกินเอง นั่นก็คืออิคิไกของฉันนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็จะบอกว่าฉันตื่นนอนตอนตีสี่ทุกวัน ฉันตั้งนาฬิกาปลุกไว้เพื่อตื่นมาจิบกาแฟแล้วก็เริ่มออกกำลังกายด้วยการชูแขนขึ้นลง สิ่งนี้ให้พลังฉันไว้ใช้ได้ตลอดทั้งวันค่ะ แล้วก็ อีกท่านก็จะพูดว่าทำงานค่ะ หากไม่ทำงานร่างกายของคุณก็จะเสื่อมค่ะ หรือว่าฉันตื่นนอนตอนเวลาเดิมทุกวันตื่นแต่เช้าแล้วก็ใช้เวลาช่วงเช้าในสวน ฉันไปเต้นรำกับเพื่อนสัปดาห์ละครั้งนะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าฉันออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ไปเดินเล่นเล็กๆน้อยๆในทุกๆเช้าค่ะ อีกท่านก็บอกว่ากินผักนี่แหละทำให้อายุยืน อันนี้คือข้อที่2ในการมีกิจวัตรประจำวันที่ดีนะคะสำหรับเคล็ดลับข้อที่3นะคะที่ได้คุยกับผู้สูงอายุ100คนเกี่ยวกับอิคิไกของเขานะคะก็คือการ ดูแลมิตรภาพในแต่ละวันค่ะนะคะ บางคนก็จะบอกว่าออกไปเจอเพื่อนๆ คืออิคิไกที่สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็ พูดคุยกับคนที่คุณรักทุกวัน นี่คือเคล็ดลับการมีอายุยืน แล้วก็พูดคุยและดื่มชากับเพื่อนบ้านก็คือสิ่งที่ดีที่สุด ได้ร้องเพลงด้วยกันนะคะ บางคนก็คือ เขาก็จะบอกว่าคุยกับเพื่อนบ้านพบปะคนอื่นแล้วก็ไปที่นู่นที่นี่ค่ะ อันนี้คือการดูแลมิตรภาพในแต่ละวัน ซึ่งเขาพูดว่ามันเป็นเคล็ดลับในข้อที่3นะคะ ส่วนเคล็ดลับในข้อที่4ก็คือนะคะ ผู้สูงอายุเหล่านี้ก็จะใช้ชีวิตอย่างไม่รีบเร่งค่ะนะคะ เขาจะบอกกับตัวเองเสมอว่าช้าๆใจเย็นๆ พอไม่รีบเร่งคนเราก็จะ อายุยืนขึ้นมากค่ะนะคะ แล้วก็มีท่านหนึ่งบอกว่าทำหลายๆอย่างในแต่ละวัน แล้วก็ทำตัวให้ยุ่งเสมอ แต่ทำทีละอย่างไม่เร่งเร้าตัวเองค่ะ แล้วก็บอกว่าเคล็ดลับในการมีอายุยืนก็คือการเข้านอนเร็วตื่นแต่เช้าแล้วก็ออกไปเดินเล่น ใช้ชีวิตอย่างสงบและมีความสุขกับทุกสิ่งเข้ากับเพื่อนๆได้ดี ไม่ว่าฤดูไหนจงเพลิดเพลินกับทุกฤดูด้วยความสุขค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือการมองโลกในแง่ดีค่ะนะคะ มีสัมภาษณ์ท่านหนึ่งบอกว่า จะบอกตัวเองในแต่ละวันว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีสุขภาพดีและมีพลังลุยให้เต็มที่นะคะ อีกท่านหนึ่งฉันอายุ 98 ปีแล้ว แต่ฉันยังคิดว่าตัวเองยังหนุ่ม ฉันยังมีอะไรให้ต้องทำอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็หัวเราะ การหัวเราะนี่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะไปที่ไหน ฉันก็จะหัวเราะนะคะ ฉันจะอายุถึง 100 ต้องถึงแน่ๆ นี่เป็นแรงจูงใจอันยิ่งใหญ่สำหรับฉันนะคะ ซึ่งอันนี้ตัวผู้พูดเองก็มีเป้าหมายค่ะว่าตัวเองจะต้องอายุถึง 100 ปีนะคะ แล้วก็อยู่ 100 ปีอย่างมีความสุขด้วยค่ะ แล้วก็การที่ รู้สึกโชคดีที่ได้เกิดที่นี่ฉันได้ขอบคุณอยู่ทุกวันค่ะนะคะ บางท่านก็จะบอกว่าใช้ชีวิตก็คือการต้องยิ้มอยู่เสมอค่ะนะคะ แล้วก็ จริงๆผู้ให้สัมภาษณ์ทั้ง 100% นะคะ ผู้เขียนพบว่าเขาจะมีสวนของตนเองค่ะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะปลูกชาปลูกส้มชิคุวสะนะคะ ซึ่งเป็นส้ม ในเมืองนั้นนะคะ ในโอกินาวานะคะ แล้วก็ทุกคนจะเป็นสมาชิกสมาคมเพื่อนบ้านอย่างน้อย1แห่งนะคะ แล้วก็ผู้เขียนก็จะพบว่าพวกเขาเนี่ยนิยมเฉลิมฉลองแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามค่ะ แล้วก็พวกเขาจะมีภารกิจนะคะ ที่ว่า สำคัญแต่ว่าไม่ได้จริงจังกับมันมากมายค่ะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็จะรู้จักผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำค่ะ แล้วนอกจากนี้ผู้เขียนพบว่านะคะพวกเขาในเกาะโอกินาวาเนี่ยค่ะภูมิใจกับประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ แล้วก็จะกระตือรือร้นกับทุกสิ่งที่ทำแม้ว่าจะดูไม่สลักสำคัญค่ะ แล้วก็มีคำหนึ่งค่ะ ก็คือยุอิมารุค่ะ ที่แปลได้ว่าจิตวิญญาณของความร่วมมือค่ะ ที่จะฝังลึกอยู่ในหัวใจของผู้คนที่นี่ค่ะ คือพวกเขาไม่เพียงแต่จะช่วยเหลือกันในงานเกษตรเท่านั้น เช่น เก็บเกี่ยวอ้อยหรือหว่านข้าว แต่ยังช่วยกันสร้างบ้านนะคะ หรือว่าเป็นอาสาสมัครในงานก่อสร้างของสาธารณะด้วยค่ะ ซึ่ง อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยค่ะมองเห็นแล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังพบว่าพวกเขายุ่งอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เลือกทำกิจกรรมหลากหลาย และช่วยให้ผ่อนคลายค่ะ เราจะไม่เห็นคุณปู่นั่งเฉยๆอยู่บนเก้าอี้แม้แต่คนเดียวค่ะ พวกเขาจะขยับไปนู่นไปนี่ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะไปคาราโอเกะประชุมเพื่อนบ้านหรือ จะไปแข่งเกตบอลก็ตามนะคะ นะแล้วนอกจากนี้ค่ะ ในหนังสืออิคิไกเนี่ยค่ะ ผู้เขียนก็ยังบอกว่าอาหารแบบอิคิไกเนี่ย เขาตั้งโจทย์มาว่าบรรดาผู้อายุยืนที่สุดในโลกเนี่ยเขากินแล้วก็ดื่มอะไรกันนะคะ ก็พบว่าค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกินผักเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ เป็นผลไม้เนี่ยทาน 5 จานต่อวันเลยนะคะ นอกจากนี้ก็บริโภคธัญพืชเป็นพื้นฐานค่ะ ส่วนใหญ่จะบริโภคข้าวขาวทุกวันนะคะ บางวันอาจจะเป็นหมี่โซบะหรืออูด้งค่ะ ข้าวเนี่ยจะเป็นอาหารที่มีการบริโภคสูงสุดในโอกินาวะค่ะ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือเขาไม่บริโภคน้ำตาลโดยตรงค่ะ ถ้าจะต้องบริโภคเขาเลือกน้ำตาลอ้อยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกเราคะต้องระมัดระวังในเรื่องการกินน้ำตาลนะคะ นอกจากนี้ค่ะเขายังรับประทานน้อยค่ะ คือ 80% แล้วก็ มีการดื่มชาเขียว แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ คนที่อายุยืนที่สุดนะคะไม่ใช่ออกกำลังกายมากที่สุดนะคะ แต่ว่าเคลื่อนไหวมากที่สุดต่างหาก นอกจากนี้ค่ะเขายังมีการเคลื่อนไหวช้าๆที่เรียกว่าไทโซด้วยในหนังสือเล่มนี้ค่ะ แล้วก็โยคะค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่หนังสือเล่มนี้แนะนำค่ะ ซึ่งดิฉันเองเนี่ยก็พบว่าตัวเองก็ฝึกโยคะมา10กว่าปีแล้วก็ได้ผลมากๆเลยค่ะ ก็อยากเชิญชวนคุณผู้ฟังเนี่ยค่ะให้ลองฝึกดูนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีไทเก๊กจี้กงค่ะ การฝึกการหายใจ ซึ่งพบว่าการหายใจดีขึ้นเนี่ยทำให้ชีวิตยืนยาวมากขึ้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ การที่เรา มีหัวใจไม่ยอมแพ้ค่ะ ในคำปรัชญาของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีคำคำหนึ่งว่าล้ม7ลุก8ค่ะ แล้วก็มักจะถามว่าอะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ค่ะ เขาก็ยังทำสมาธิเพื่อบำบัดอารมณ์ค่ะ มีคำหนึ่งก็คือวาบิซาบิค่ะ ก็คือแนวคิดที่แสดงให้เห็นถึงความงามตามธรรมชาตินะคะ ที่ เปลี่ยนแปลงได้ เน่าเสียได้ แล้วก็ไม่สมบูรณ์แบบของสิ่งรอบตัวค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีคำว่า อิชิโกะ อิชิเอะค่ะ คือช่วงเวลานี้จะอยู่เพียงณปัจจุบันเท่านั้นค่ะ แล้วมันจะไม่หวนกลับมาอีก ดังนั้นก็ให้จดจ่ออยู่กับปัจจุบันค่ะ แล้วสุดท้ายหนังสือเล่มนี้เขาก็จะพูดถึงบทบัญญัติ 10 ประการของอิคิไกค่ะนะคะ ซึ่งดิฉันก็นำมาฝากผู้ฟังทุกคนนะคะ ข้อที่1ค่ะ ก็คือจงทำตัวให้กระฉับกระเฉงอยู่เสมอนะคะ อย่าปลดเกษียณตัวเองค่ะ หมายความว่าอย่าหยุดทำงานค่ะ แล้วก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะ ข้อที่2ก็คือจงใช้ชีวิตอย่างไม่รีบเร่งค่ะนะคะ ทำชีวิตให้ช้าๆนะคะ แล้วก็ข้อที่3ก็คือจงอย่ารับประทานจนอิ่มค่ะ แล้วข้อที่4นะคะ บัญญัติข้อที่4ก็คือจงแวดล้อมไปด้วยมิตรสหายที่ดีค่ะ ข้อที่5ก็คือจงทำให้ร่างกายแข็งแรงรับวันเกิดถัดไปในปีถัดไปนะคะ ข้อที่6จงยิ้มค่ะ ข้อที่7จงกลับไปหาธรรมชาตินะคะ ข้อที่8ก็คือจงขอบคุณนะคะ ข้อที่9ก็คือจงอยู่กับปัจจุบันขณะ และข้อที่10ก็คือจงเดินตาม อิคิไกของตนเองนะคะ ค้นหาว่าอิคิไกของเราเนี่ย บางทีเนี่ยภายในตัวเราเนี่ย จะมีความหลงใหลในบางสิ่งค่ะเรามีความสามารถพิเศษซึ่งทำให้ชีวิตแต่ละวันมีความหมายและสิ่งนั้นเนี่ยผลักดันให้เราแสดงความสามารถที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาจบจนวันสุดท้าย หากยังหาสิ่งนั้นไม่พบอะค่ะดังที่วิกเตอร์ฟังเคิลได้กล่าวไว้ค่ะภารกิจของคุณก็คือจงค้นหามันให้พบค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวิกเตอร์เอ็กเตอร์กาเซียนะคะแล้วก็ Francesc Miralles เนี่ยเขาก็ได้ฝากไว้ว่าจงค้นหาอิคิไกตัวเองให้พบค่ะเราพบแล้วหรือยังคะส่วนตัว ดิฉันเองอะค่ะก็หาอิคิไกของตัวเองเช่นเดียวกันแล้วก็พบว่านะคะการที่ได้มาแบ่งปันนะคะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ทำให้ดิฉันมีความสุขค่ะดังนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะแบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆที่ได้รับมา ให้กับคุณผู้ฟังต่อไปค่ะนะคะก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ฝากคุณผู้ฟังช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ